สวัสดีครับผม วันนี้ลุงบีเอา multi-tool มาให้ชมกันหนึ่งตัวครับผม เป็น Roxon ks2e ครับผม กับราคา หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทครับผม ในแอปส้มนะ เดี๋ยวลุงบีจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ครับผม สำหรับคนที่ยังลังเลครับผมว่า multi-tool ตัวนี้มัน มันคุ้มไหมที่เราจะซื้อ บอกเลยว่าคุ้มมากครับผม คุ้มมากจริงๆ ลุงบีก็ลังเลครับผม ยังไม่กล้าซื้อนะ จนมันออกรุ่นใหม่มา ลุงบีถึงแบบ ถึงได้มาเลือกตัวนี้ครับผม เพราะว่ากรรไกรลุงบีจะชอบกรรไกรที่มันใหญ่ๆนิดหนึ่งครับผม เรามาดูตัวสินค้าครับผม ในกล่องของเขาเนี่ย ก็จะให้มาเป็นซอง แล้วก็จะตัว multi-tool แล้วก็ อ่า หัวต่อครับผม เป็นหัวต่อไขควงครับผม ตามในรูปเลยนะ เขาก็ให้มาแบบนี้เลย จะมีซองมาให้ซองก็ อ่า แค่พอใช้ได้ครับผม การตัดเย็บวัสดุอะไรก็พอใช้ได้ครับผม พอใช้ได้นะ แต่โดยรวมแล้วลุงบีก็ไม่ค่อยใช้หรอกซอง จะใช้ multi-tool นี่ใส่กระเป๋ามากกว่าครับผม ตัวต่อของเขาก็ อ่า งานออกจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผม ส่วนใหญ่ลุงบีก็ไม่ ไม่ค่อยได้ใช้นะ แต่ก็มีติดกระเป๋าไว้ มีดีกว่าไม่มีครับผม เอาไว้ใช้แก้ขัดได้บ้างครับผม แต่จะเอาใช้จริงจังผมว่าไม่ค่อย work ครับผม เดี๋ยวจะทำให้หัวน็อตมันเยินซะเปล่าๆครับผม ส่วนตัว multi-tool ครับผม น้ำหนักอยู่ที่ประมาณขีดนิดๆครับผม ไม่หนักมากครับผม ถ้าเทียบกับ อ่า Leatherman Free ที โฟร์ ก็นะอยู่ประมาณนั้นครับผม หนักอยู่ประมาณนั้นนะ วัสดุภายนอกเป็น จี เท็น ครับ วัสดุภายนอกเป็น จี เท็น มีคลิปเหน็บเป็นสแตนเลสครับผม ลักษณะคลิปคือ Deep Carry ครับผม ย้ายฝั่งไม่ได้ อ่า คลิปเหน็บนี่ก็เหน็บกระเป๋าอยู่ดีครับผม แน่นดีครับผม ด้วยความที่มันเป็น จี เท็น นะ มันก็สักๆช่วยให้แบบมันเหน็บอยู่ด้วยครับผม ใบมีดครับผม ใบมีดเป็น d2 ครับ ใบมีดเป็น d2 นะ ความยาวใบมีดก็น่าจะพอๆกับ Leatherman Free ที โฟร์ ครับผม พอกันไหม อ่า ใบมีดเท่ากันเลยครับผม อ่า มิติใบมีดเท่ากันเลยครับผม ทรงใบมีดก็สไตล์ของ Roxon ครับผม ทู่ๆมนๆ อ่า ผมออกจะไม่ค่อยชอบใบมีดนะ เพราะว่ามันทรงใบมีดที่มันทู่ๆแบบนี้ผมว่ามัน มันใช้งานไม่ค่อยหลากหลายนะ จะใช้ แทงอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยเข้าครับใบมีดเนี่ยถึงจะเป็น ดี ทู นะ ถึงจะให้เหล็กเป็น ดี ทู มาแต่ว่าใบมีดทรงที่มันทู่ๆเนี่ยผมว่ามันใช้งานได้ไม่ค่อยหลากหลายครับผม จะได้เหมือนของ Leatherman นะ ใบมีดแหลมๆแบบเนี้ยใช้งานแบบหลากหลายดีครับผม จะทิ่มจะเจาะอะไรใช้ได้ดีครับผม ใบมีดผ่านไปครับผม แต่ให้เหล็ก ดี ทู มาก็ถือว่า อ่าความคมเกิน multi-tool ไปเลยครับผม ใช้ได้ครับผม ตัวจุดหมุนน่ะมันค่อนข้างจะลื่นมากครับผมจะเป็น washer มันจะเป็น ไนลอนครับผมมันจะเป็นไนลอนนะเป็นพลาสติกไนลอนแต่ก็ลื่นใช้ได้ครับผม มีล็อกมาให้ต่างหากอ่า มี liner ล็อกที่ แข็งแรงเลยครับผม ใช้ได้ครับไม่ก้องแก๊งเลยแหละ สำหรับใบมีดนะผมว่าผ่านครับ ให้ ดี ทู มาอีกต่างหากเปิดลื่นด้วยอ่า ดีดเปิดยังได้แล้วผม ลื่นมาก ความคมมาให้ก็ถือว่า คมใช้ได้ครับผม คมใช้ได้เลย ขยับมาอีกฝั่งครับผม ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมของเขาอ่าแต่วิธีเปิดของเขาค่อนข้างจะเท่มากเลยครับผม อ่าแต่ซื้อมาแล้วเพื่อนๆอาจจะไม่ต้องตกใจครับผมมันจะอาจจะขยับได้นิดนึงอ่า เปิดอุปกรณ์ฝั่งนี้ด้วยการดันนี่ครับ แล้วอุปกรณ์ก็จะออกมา สามารถเปิดใช้ได้มือเดียวครับผม ตัวแรกก็จะเป็นไขควงครับ ไขควง แล้วก็มีตะไบครับผม เป็นตะไบ ถือว่าใช้ได้ครับผมตะไบได้ครับผมไม่ได้ก้องแก๊งนะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น มาตรวัดครับผม มีหน่วยเป็นเซนมาให้สามเซนครับ กับอีกหนึ่งนิ้วนะครับผมอ่าสามเซนอีกหนึ่งนิ้ว แล้วก็ตัวบิดคิดครับผมที่เขาแถมมาให้นะ อ่า มันก็จะมีบิดคิดนี่ก็จะเป็นต่อมีตัวต่อมาให้ครับผมอ่า ต่อมาให้แล้วเราก็ต่อ หัวบิดคิดได้ครับผมอ่าก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ แข็งแรงดีครับผมไม่ต้องกลัวว่า อ่าเห็นว่ามันเหมือนจะบางนะเหมือนจะบางแล้วมันก็ไปโตตรง ตรงหัวนี้แล้วมันจะไม่แข็งแรงผมลองไขดูแล้วแข็งแรงใช้ได้ครับผม สำหรับใช้งานเบื้องต้นนะตาม อุปกรณ์ของมันนะถือว่าใช้งานได้ดีครับผมแข็งแรงดีครับผม แล้วก็ตัวต่อนี้ก็ถือว่าแน่นใช้ได้ครับถึงจะนิดเดียวนะ ถึงมันจะต่อไว้แค่นิดเดียวนะผม หาจังหวะดีๆครับผมมันก็จะมีอ่า บางมุมมันก็จะหลวมครับแต่ถ้าเราใส่นะใส่ไม่ถูกมุมอันนี้มุมเนี้ยมันจะหลวมครับถ้าเราใส่ให้มันถูกมุมปุ๊บ มันก็จะออกแข็งนะครับ อ่ะ โอเค ถือว่าใช้ได้ครับผม ไขควง ไขควงผ่านไปครับ ผ่านครับ ไขควงนี่ ใช้งานได้ดีครับผม ไขได้ดี มีล็อกครับผม เห็นไหม ข้อดี มีล็อกอาจจะมีโยกบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ล็อกยก ขออภัยครับผม ล็อกอยู่ครับผม เวลาจะเก็บ เราก็กด อ่า กดดันไปนี้ครับผม กดดันไปปุ๊บ พับมา โอเค ตัวต่อไปครับผม เป็นตัวเจาะครับผม เจาะขวานนะ ความคมตัวเจาะเนี่ย ที่เขาให้มา มันอาจจะไม่คมมากครับผม ผมก็เอาไปทำการสะบัดหนังเพิ่มนะ ถือว่าคมจนสามารถ อ่า ใช้เหลาไม้ได้เลยครับผม ใช้เหลาไม้แทนมีดได้เลยนะ แล้วก็ปลายนี่ก็แหลมมากครับ เจาะได้สบายครับผม ลองเจาะเบื้องต้นแล้วถือว่าตัวเจาะนี่ใช้งานได้ดีครับผม แล้วก็สุดท้ายครับของฝั่งนี้นะ ก็จะเป็นไขควงแบนครับ แล้วก็ที่เปิดกระป๋อง แล้วก็เป็นที่เปิดขวดครับ อ่า ซึ่งก็ ก็คงจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ครับผม สำหรับที่เปิดกระป๋องนะ กับเปิดขวด แต่ก็เขาก็ให้มาแบบนี้ก็ถือว่าโอเคครับผม แล้วก็ฝั่งนี้ก็สามารถใช้งัดได้ครับผม ใช้งัดได้ตามกำลังนะ ตามกำลังของวัสดุ จะไปใช้งัดอะไรที่มันแข็งๆเกินไป แล้วก็จะบอกว่าของเขาไม่ดี อันนี้ก็ ก็อาจจะใช้งานผิดประเภทครับผม ไขควงแบนก็ใช้ได้ครับ ใช้ได้ครับ ใช้ไขได้ ไขควงแบน เข้ากับหัวน็อตได้ครับผม แล้วก็มีล็อกเหมือนกันครับผม มีล็อกทุกอันครับ มีล็อกทุกอัน และที่ถูกใจผมเลยครับผม กรรไกรครับ กรรไกรมันใหญ่มาก เห็นไหม กรรไกรใหญ่มาก ผมจะเทียบกับ Victorinox ครับผม อ่า เห็นไหมครับผม กรรไกร คนละไซส์กันเลยครับผม ซึ่งผมจะชอบกรรไกรที่มันใหญ่ๆ ซื้อเพราะว่ากรรไกรมันใหญ่นี่นะครับผม กรรไกรของเขาความคมบอกเลยว่าคมมากครับผม คมมาก วันนี้ลุงบีจะไม่ได้ตัดให้ดูนะ ลุงบีก็เอาไปทดลองตัดมาแล้วแหละ ตัดไม่ว่าจะเป็นของแข็งของลื่น ตัดได้หมดครับผม ความคมใช้ได้ครับผม ความคมใช้ได้เลย แล้วตรงท้ายกรรไกรครับผม ตรงท้ายกรรไกรก็ของเดิมเขาก็จะเป็นแหนบครับผม อ่า จะเป็นแหนบ แหนบตัวนี้ลุงบีก็เอาไปทดลองมาแล้วครับผม ถอนขน ถอนอะไรคือใช้ได้ครับผม กินขนดีครับผม แล้วลุงบีก็ทำการ ดี ไอ วาย เสริม เป็นเข็มเข้าไปครับผม เป็นเข็มเข้าไปครับผม ซึ่งตรงไหนที่เราเพิ่มเติมอะไรลงไปได้แล้วก็เพิ่มเติมลงไปครับผม ให้มันใช้ได้หลากหลายครับผม อ่า กรรไกรใช้ได้ครับ คม คมมาก คมสุดปลาย ตัดได้ดีครับผม เชือกพาราคอตนี่บอกเลยว่าสบายครับ ลื่น กรรไกร กรรไกรจะไม่มีล็อกนะครับผม แต่วิธีเก็บกรรไกรก็จะเป็น อ่า ลิขสิทธิ์ของ Nextool ครับผม จะคล้ายๆของ Nextool ครับผมนะ และที่ซ่อนอยู่ครับผม ซ่อนอยู่จนผมก็เกือบลืมไปเลยว่ามันมีเลื่อยด้วยครับผม เห็นไหม มันมีเลื่อยด้วยครับผม เลื่อยของเขาก็ใช้ได้ครับผม แล้วก็เลื่อยตัวนี้ก็มีล็อกด้วยนะ มี liner lock อีกนะฮะครับผม ไม่ต้องกลัวพับเลยครับผม ใบเลื่อย เลื่อยของเขาจะเป็น double cut ครับผม นะ กินไม้ดีครับผม แล้วสันเนี่ย สัน สันมันจะเล็กกว่าตัว ตัวฟันเลื่อยครับผม เลยทำให้มันไม่หนีบนะ เวลาเราเลื่อยเนี่ย ไม้มันจะไม่หนีบ ใบเลื่อย เลื่อยเขาก็คมใช้ได้ครับผม กินไม้ดีครับ เลื่อยท่อเลื่อยพลาสติกได้ครับผม ลองเอาไปทดลองมาแล้วนะ ว่ามันเลื่อยได้ เลื่อยได้จริงๆ มันกินไม้ดี มันกินวัสดุดีครับผม อ่า มีล็อกด้วย และสุดท้ายครับผม ก็จะเป็นที่ทุบกระจกนะ ตัวนี้เป็นที่ทุบกระจก ผมก็เอาลองไปทุบ ทุบขวดมาแล้วนะ อ่า แตกครับผม ขวดมันก็จะแตกเป็นรอยนะ แต่ขวดมันเป็นขวดเล็ก แต่แค่อยากให้รู้ว่ามันทุบได้ อ่า ลองให้รู้ว่ามันทุบได้จริงๆ ผมก็เอาลองไปทุบมาแล้วว่า เออ ขวดมันก็เป็นรอยยุบ ถือว่าใช้ได้ครับผม ใช้ได้ครับผม อุปกรณ์ของเขาก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้ครับ สำหรับคนที่ลังเลครับผม บอกเลยว่ามันใช้งานได้ครับ มันใช้งานได้ กับราคาพันกว่าบาท ใช้โค้ดส่วนลดอะไรแล้วก็อาจจะเหลือไม่ถึงพันครับผม หรืออาจจะเหลือประมาณ หนึ่งพัน อะไรประมาณนี้ แล้วแต่โค้ดของแต่ละคนนะ ของผมก็ลดลงไปเยอะเลยเหมือนกัน บอกเลยว่าคุ้มครับ ราคานี้ ถ้าเทียบกับพวก อ่า Leatherman ฟรีแล้ว โอ้โห ตอนนี้ราคาโดดไป สองพัน กว่าครับผม ซึ่งก็ได้ชื่อชั้นนะ ชื่อชั้นดีไซน์หน้าตาดีครับผม อันนี้หน้าตามันอาจจะดูเหลี่ยมๆไปนิดนึง อ่า แล้วเทียบกับ Victorinox ครับ Victorinox นี่ข้อเสียคือ อ่า มันไม่มีล็อก แต่ข้อดีคือเบาครับ เบานะ ตัวนี้เป็น climber นะ อาจจะไม่มีเลื่อย คือก็แพ้กันตรงเลื่อยนะ แต่ว่า อุปกรณ์หลายอย่างของเขาก็คลาสสิกดีครับผม Victorinox นี่ราคาก็ยังถือว่ายังพอจับต้องได้ครับผม แต่อันนี้คือราคาแค่พันนิดๆผมว่ามันมันคุ้มค่ามากครับ มันคุ้มมากครับผม ขนาดก็อาจจะต่างกันเล็กน้อยครับ อ่าดูหน้าตาอันนี้ Leatherman อาจจะดูหนากว่านะนะจะดูหนากว่านิดนึงมิติดูหนากว่าหน่อยหนึ่งครับผม น้ำหนักน้ำหนักก็พอกันครับ น้ำหนักพอกันเลย อ่ามิติ ดูต่างกันเล็กน้อยครับ ต่างเล็กน้อยแต่ Leatherman เขาหน้าตาดีครับ รูปหล่อไฮโซ อันนี้ก็จะดูแบบว่าบ้านๆใช้งานได้จริงนะ ประมาณนั้น ดูแบบบ้านๆเรียมๆ ทู่ๆครับผม Leatherman เขาก็ รูปหล่อดูดี ส่วน Victorinox ก็ดูคลาสสิกครับผม ดูเรียบๆมนๆคลาสสิกดี เรียบง่าย อ่า เครื่องมือใช้ได้ทุกชิ้น อ่า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับผม แต่ยังไงลุงบีก็จะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ครับผม บอกเลยว่าไม่ต้องลังเลครับ ซื้อได้เลย ลุงบีรับประกันใช้ได้ครับผมตัวนี้ เยี่ยม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับผม ขอบคุณครับ